วันนี้ป้าน้องจะมาสอนวิธี แกงป่า แต่ใช้ผักที่มีอยู่นะคะ อาจจะไม่เหมือนทั่วๆไปเขาใช้แต่คำว่าผักนี่ค่ะเราใส่ไปเถอะค่ะแล้วมันก็จะได้รสชาติคุณค่าทางด้านอาหารแตกต่างไปสนใจวิธีทำและเคล็ดลับตามเข้าตามป้าน้องไปนะคะป้าน้องจะสาธิตให้ดูค่ะวันนี้ป้าน้องก็เลย ตำน้ำพริกแกง ใหม่ค่ะ แล้วก็ เหลือติดกระทะไว้เอาไปเก็บได้ถุงค่ะวันนี้ตำได้นิดเดียวได้สองถุง นะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสแกงน้องก็จะมาแกงป่า หมูสามชั้นกับหมู หมูบดนะคะ ตอนนี้วันนี้มะเขือก็ไม่มีค่ะ รถอาหารไม่ได้มาไม่อยาก เดินไปเซ็นทรัลค่ะพอดีมีถั่ว ถั่วหวานป้าน้องก็ใช้ถั่วหวานใช้บรอกโคลี นะคะ แล้วก็พริก พริกหวาน แดงเหลืองนะคะแล้วก็พริกเขียว ตอนนี้กระชายก็ไม่มีค่ะป้าน้องก็ไปเก็บต้นกระชายอ่อนที่ต้นค่ะหัวกระชายก็ไม่มีวันนี้เก็บต้นกระชายอ่อนมาเดี๋ยวหั่นบางๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ กระวานเนี่ยค่ะ ที่กรุงเทพจะปลูกยากหน่อย จริงๆเขาต้องใช้หัวมันใส่แต่ป้าน้องไม่มีนะคะ ป้าน้องก็เลยใช้ใบมันเดี๋ยวมาหั่นก็ไม่มีพริกไทยอ่อนสดอีกแล้วค่ะพอดีน้อง
วันนี้ก็ค่ะ
ตรงข้ามบ้านเขาซื้อพริกไทยอ่อน ดองมาให้นะคะป้าน้องก็จะใช้พริกไทยของวังสะปทุมนะคะพริกไทยดองป้าน้องก็จะใส่พริกไทยดองเนี่ยแหละค่ะ
เขาซื้อค่ะ
แล้วก็ใบโหระพากับใบกะเพรานะคะ อันนี้ก็ใบ ค่ะหัวไม่มีนะคะกระชายก็หั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ พอดีหัวกระชายไม่มีมีแต่ต้นอ่อนค่ะ ที่เรียนมานะคะเตรียมของให้พร้อมค่ะหน้าเตา จะได้ สะดวกสบายไม่เสียเวลานะคะ ไม่ใช่วิ่งหาไปวิ่งไปวิ่งมาเปลืองแรงงานเปลืองแก๊สค่ะ เปิดไฟค่ะถ้าเผื่อเราไม่แกงวันนี้พอดีมันมีขนมจีนเหลืออยู่เมื่อวานค่ะ
นะคะ
ป้าน้องก็เลย พอตำเสร็จผัดเสร็จป้าน้องก็เอาเย็นแล้วเอาไปเก็บได้หนึ่งถุงค่ะ ก็เหลืออีกประมาณ เกือบหนึ่งถุงค่ะวันนี้น้อยค่ะน้อยผิดปกติตั้งแต่นั่นแล้วหยิบเครื่องมันน้อยไปมั้งคะ นะคะจะเห็นว่าถึงเครื่องจะไม่พร้อมนะคะ ป้าน้องก็แก้ไขของป้าน้องไปได้ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่มีมะเขือเปราะไม่มีอะไร เราใส่ผักไปเถอะค่ะผักอะไรก็ได้ใส่ไป นะคะ นี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของป้าน้องก่อนนะคะ
น้ำใส่ค่ะ
เพราะเขา เอ่อ หมักแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้เฉยๆค่ะ เอาลงไปในน้ำแกงก่อน อันนี้แกงป่านะคะ เขาจะได้เปื่อยสักพักหนึ่ง หมูสับนี่ต้องใส่หลังสุดนะคะ พอสุกเอาเราเพียงแต่หมักไว้นะคะ ก็จะหมักพวกแป้งแป้งมัน ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ แล้วซอสปรุงรสค่ะ ฉะนั้นเราต้องต้มให้เขาเปื่อยนิดนึงนะคะ เอาช้อนสเตนเลสใส่ค่ะ ไฟปานกลางอย่าร้อนจัดนะขนมจีนนะคะ
กิน
น้ำเยอะนิดนึง ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะมันจะมีน้ำปลา มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันหอย แล้วมีซอสปรุงรสอยู่ในเนื้อหมูหมักค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราต้มให้เขาสุกแล้วก็เปื่อยนิดนึงค่ะ เนี่ยใส่ช้อนสเตนเลสลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่อย่างอื่น อันนี้ให้เปื่อยนิดนึงนะคะ เคี่ยวหมูหรือเนื้อให้เปื่อยนะคะ เราอย่าเพิ่งไปใส่น้ำปลาหรืออะไรนะคะ เพราะมันจะเปื่อยยาก มันก็เหมือนต้มถั่วเขียวอะค่ะ ใส่น้ำตาลไปต้มแล้วมันก็ไม่สุกค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้มไฟอ่อนๆให้เขาเปื่อย ประมาณสัก สิบห้านาทีหรือยี่สิบ ตอนนี้แกงป่าจะกินกับขนมจีนนะคะ เราก็เอาน้ำน้อย เอ้ยน้ำมากหน่อยค่ะ เนี่ยเราก็เคี่ยวให้เปื่อยสักพักหนึ่งก่อน เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อสุกแล้วก็เริ่มเปื่อย ถ้าเผื่อเราไปเติมน้ำปลาอะไรเนี่ย มันจะไปรัดเนื้อทำให้เนื้อแข็งกระด้างไม่นุ่มนวลนะคะ สักสิบห้านาทีแล้วนะคะ หมูสุกแล้วค่ะ เอาพริกไทยใส่ก่อนค่ะ แล้วก็กระชาย กระชายค่ะ กระชายใช้ต้นอ่อนนะคะ เพราะหัวไม่มีค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วหวานค่ะ ใส่ถั่วหวานค่ะ ใส่บรอกโคลีค่ะ ผักอะไรมีก็ใส่ไปเถอะค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็เอาก็ถ้าเผื่อจะกินวันรุ่งขึ้นแบ่งผักไว้ใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ตอนนี้เอาหมูใส่ค่ะ หมูนี่อย่าไปใส่ก่อนนะคะ หมูสับเนี่ย หมูบดเนี่ยเขาเอามือยียีใส่ ไม่งั้นเขาจะแข็งกระด้างค่ะ หรี่ไฟปานกลางนิดหนึ่ง อย่าให้แรง แหวกใส่ไปเลย ยีแล้วใส่ไปเลยสิ ขยุมขยุมมาใส่ไป เอามือยียีแล้วใส่ไป เนี่ยค่ะเขา เขาใส่ทีหลัง เขาจะได้นิ่ม ตอนนี้ เติมน้ำปลานิดค่ะเมื่อกี้ป้าน้องชิมแล้วมันจืดไปค่ะ เติมสัก หนึ่งช้อนสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วชิมค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ
โต๊ะก่อน ปลาอีก
แล้วก็เดี๋ยวก็ชิมใหม่ ตอนนี้เราแหวกข้างๆนะคะ เอาใบโหระพา ใบ ใบที่หั่นไว้ นั่นลงเอาใบโหระพาลงค่ะกับใบใบกะเพรา พริกเนื้อมากบ อยู่นิดนะคะใส่ซอสปรุงรสไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ชิมนะคะ จะใส่ใบโหระพากับใบมะกรูดเนี่ย เราดับไฟเพราะไม่งั้นน้ำมันของ ใบมะกรูดออกมาจะทำให้แกงมีรสขมค่ะแล้วแกงป่าป้าน้องก็จะเสร็จนะคะแต่จะเห็นว่าออกไปอีกแนวหนึ่งนะคะ คนมะส่วนมากก็พอแกงป่าปั๊บก็ต้องใส่มะเขือเปราะมะเขือยาว เอ่อยอดหน่อไม้ หรือ หรือต้นกระวาน อะไรพวกนี้นะคะแต่ป้าน้องวันนี้พอดีแหวกแนวไปนิดค่ะพอดีมี มีถั่วหวานค่ะแล้วมีบรอกโคลีแล้วก็มีพริกหวานป้าน้องก็ใช้แต่งนะคะ แกงป่าป้าน้องก็เสร็จแล้วนะคะ ป้าน้องไม่ชอบใช้จานค่ะเพราะใช้จานเนี่ยเวลาจะตักกินนะต้องนั่งไล่เขาค่ะก็จะใช้ ชามอันนี้นะคะใช้ ถ้วยชามอันนี้ค่ะ นะคะ เวลาไล่มันจะได้ไม่จนมุม <laughs> ไม่งั้นมันหนีไปเรื่อยมันจะได้จนมุมค่ะไม่งั้นมันหนีไปเรื่อย เห็นไหมคะน่ากินไหมคะมากินกันนะคะอย่าลืมติดตามและให้กำลังใจป้าน้องนะคะขอบคุณค่ะ